สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพูดคุยกับ2ผู้บริหารของ FWD ประกันชีวิตกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เริ่มต้นจากที่คุณเออาริสาอารีพงศ์นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ต้อยสวัสดีค่ะ
คุณเออาริสาอารีพงศ์เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานพัฒนาและนำเสนอผลิตภัณฑ์ของบริษัทนี้นะคะ แล้วก็เรื่องราววันนี้เราคงจะมีเรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์
มีเรื่องดีๆค่ะเอกก็ต้องบอกว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งยังไม่ใช่ผลิตภัณฑ์แต่เป็นเรื่องดีๆที่แบบว่าสำหรับลูกค้าแล้วก็ทุกๆคนแล้วก็สำหรับฝ่ายขายด้วยค่ะ
ค่ะ โอ้โหเยี่ยมเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะ และเรามาพบกับคุณหนองนะคะ สหพลพลปัตภีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ต้อยครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณหนองเป็นประธานเจ้าหน้าที่สายงานตัวแทนนะคะ ดูแลฝ่ายขายของเรานะคะ จะขับเคลื่อนยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ เราดำเนินธุรกิจกันมาเนี่ยแบบยึดลูกค้าเป็นหลักมาตลอด
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์และบริการที่เราจะส่งมอบให้กับลูกค้าเนี่ยจะเกินความคาดหวังยังไงบ้างคะ
คือเอต้องบอกแบบนี้ค่ะ อย่างแรกเลยเนี่ย อย่างที่พี่ต้อยพูดถูกเลยว่าเรายึดลูกค้าเป็นจุดศูนย์กลางนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ตรงกับวิสัยทัศน์ของเราที่เราจะเปลี่ยนมุมมองของลูกค้าที่มีต่อการประกันชีวิตนะคะ
ค่ะ อือฮึ
ว่าให้มองในลักษณะที่เข้าใจลูกค้ามากขึ้นนะคะ ห่วงใยลูกค้ามากขึ้น พอจากวิสัยทัศน์ของเราตรงนี้ค่ะ มันก็เลยทำให้เราเวลามองอะไรมองภาพอะไรไม่ว่าจะเป็นทั้งผลิตภัณฑ์ การให้บริการต่างๆ เราก็มองภาพของลูกค้าเป็นหลัก พี่ต้อยลองคิดดูนะคะว่าการประกันชีวิตเนี่ยเป็นการที่เราให้ผลประโยชน์กับลูกค้า
อือฮึ
มันมีทั้งผลประโยชน์กรณีเสียชีวิตนะคะ มีทั้งผลประโยชน์กรณีเจ็บป่วยจากโรคร้ายแรง ทีนี้พอเวลาที่ลูกค้าเผชิญสิ่งที่ยากลำบากในช่วงเวลานั้นเนี่ยประกันชีวิตเข้ามาช่วยในเรื่องของการเงินก็คือจ่ายผลประโยชน์
อืม
นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่หลายๆบริษัทหรือหลายๆคนอาจจะมองข้ามไปว่าแล้วความรู้สึกทางด้านจิตใจ ของลูกค้าตอนนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยค่ะที่ FWD อยากจะดูแลก็คืออยากจะดูแลสภาพจิตใจ อยากจะดูแลให้บริการ แล้วอยากที่จะพิสูจน์ว่า FWD ไม่ใช่แค่บริษัทประกันชีวิต ไม่ใช่แค่สิ่งหนึ่งที่เรามาจ่ายเคลมแล้วเราก็จากไปนะคะ
อืม
แต่เราอยากจะยืนเคียงข้างนะคะ ช่วยเหลือลูกค้า แล้วนี่เองค่ะพี่ต้อยวันนี้ถึงได้มาคุยกับพี่ต้อยเพราะว่าเรามีบริการใหม่ค่ะ
อ่า อ่าค่ะ
เราเรียกว่า FWD Care recovery plan นะคะซึ่งเป็นบริการที่เราทำขึ้นมาเพื่อที่จะตอบโจทย์นะคะ
อืมค่ะ
เพื่อที่จะดูแลลูกค้าของเรานะคะให้ผ่านช่วงที่ยากลำบากของชีวิตไปด้วยกัน
ค่ะ
ให้เขารู้สึกว่ามีคนอยู่เคียงข้างเขา แล้วคนที่อยู่เคียงข้างเขาก็คือ FWD ประกันชีวิตค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกเลยนะคะพี่ต้อยคือเวลาเราคิดคนส่วนใหญ่มักจะคิดอะไรที่ยิ่งใหญ่แต่ FWD เราคิดจากความต้องการของลูกค้าแม้จะเป็นเพียงความต้องการเล็กๆของลูกค้าก็ตามนะคะ
อืม ค่ะ
ก่อนจะไปดูว่าได้อะไรต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เราทำเพราะอะไรก่อนเรามีบริษัทที่เป็นบริษัท Researcher นะคะ Ipsos เนี่ยเขาก็ช่วยในเรื่องของการทำวิจัยลูกค้าความต้องการ
อืม ค่ะ
ไม่ได้ทำแค่ผลิตภัณฑ์นะพี่ต้อยเพราะฉะนั้นพอเวลาเราทำวิจัยด้านความต้องการเราพบว่าลูกค้าเนี่ยต้องการคนที่ดูแลห่วงใยในช่วงที่เขาประสบ ปัญหาหรือความทุกข์เวลาเขามีความสุขเขาก็อาจจะไม่คิดถึงเราแต่พอเวลาเขาประสบความทุกข์เนี่ยเขาก็จะต้องมีแบบอยากให้มีคนมาดูแลเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละค่ะที่
อืม ค่ะ
FWD ดึงจุดนี้ขึ้นมาทำนะคะการให้บริการพิเศษนะคะไม่ว่าจะเป็นการดูแลพิเศษนะคะหลังจากที่เขาถูกวินิจฉัยเป็นโรคร้ายแรงเอ่ยหรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงเอ่ยหรือแม้กระทั่งตัวลูกค้าเองเสียชีวิตและดูแลครอบครัวของลูกค้าให้ผ่านช่วงยากลำบากตรงนี้ไปได้ค่ะเพราะฉะนั้นเราจะเข้ามาช่วยดูแลจ่ายเคลมแล้วเราก็มาช่วยดูแลให้บริการพิเศษตรงนี้สำหรับ FWD Care ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นลูกค้าของ FWD ทุกคนนะคะ
ค่ะ
ที่มีการเคลมในเรื่อง3เรื่องนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเสียชีวิตนะคะหรือว่าเคลมโรคร้ายแรง
อืม ค่ะ
นะคะหรือว่าจะเป็นเคลมในส่วนของตัวทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงเคลมอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะโดยที่ลูกค้ามีทุนประกันภัยแค่ 300,000 บาทเท่านั้นเองต้องบอกว่าเรามีบริการ 8 บริการพิเศษเลยทีเดียวในกลุ่มของ
อา
FWD Care recovery plan นะคะอย่างแรกเริ่มต้นอย่างแรกเลยเรามี
ค่ะ
Nursing Care นะคะมีการให้บริการพยาบาลเป็นคำปรึกษานะคะ
อ๋อค่ะ
ต้องบอกพอเวลาลูกค้าประสบในเรื่องสมมุติยกตัวอย่างง่ายๆลูกค้าตรวจเจอว่าเป็นโรคร้ายแรงชนิดหนึ่งนะคะลูกค้าอาจจะยังเคว้งคว้างที่จะแบบ
ค่ะ
เคลมเข้ามายังบริษัทบริษัทจ่ายผลประโยชน์เราจะมีเจ้าหน้าที่คือเป็นทางพยาบาลเนี่ยติดต่อเข้าไปเพื่อที่จะสอบถามว่าเป็นอย่างไรบ้างแนะนำลูกค้าในการที่มีลูกค้ามีถามคำถามที่แบบอาจจะฟังคุณหมอไม่เข้าใจก็สามารถมาถามพยาบาลได้เพื่อให้ความกระจ่าง
อืม อืม
และแนะนำลูกค้าว่าจะดูแลตัวเองอย่างไร
ค่ะ
และจะถามคำถามอะไรในการพบหมอครั้งหน้าต้องบอกว่าลูกค้าไม่จำเป็นต้องโทรหาพยาบาลอย่างเดียวนะคะพยาบาลจะโทรหาลูกค้าเองด้วยนะคะเพื่อที่จะให้
อ๋อ
สอบถามสารทุกข์สุขดิบความเป็นไปของการรักษามีอะไรที่จะให้ช่วยเหลือไหมนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือบริการพิเศษจริงๆเพราะว่าต้องบอกว่าในตลาดเมืองไทยก็ยังไม่ได้มีตรงนี้นะคะ
อืม
นอกจากนั้นค่ะเรายังดูแลในส่วนของตัวสภาพจิตใจมีการให้คำปรึกษาในด้านเกี่ยวกับ mental health ซึ่งตอนนี้ก็กำลังฮิตกันอยู่นะคะมีปรึกษาทางด้านกฎหมาย
ค่ะ
ทำไมต้องมีทางด้านกฎหมายรู้ไหมพี่ต้อย
ค่ะ
อย่างสมมุติว่าถ้าเกิดผู้เอาประกันภัยเสียชีวิตนะคะผู้รับผลประโยชน์ไม่รู้จะทำอย่างไรหรือว่า มีในเรื่องของติดข้อเรื่องกฎหมายบางเรื่อง
ใช่เลย
นะคะเขาก็สามารถที่จะปรึกษาทางด้านกฎหมายได้นะคะแล้วก็มีดูแล ลูกค้านะคะตอนที่ลูกค้าต้องไปทำกายภาพบำบัดอยู่บ้านมีนางพยาบาลไปดูมีผู้ช่วยนะคะไปดูในส่วนของดูแลลูกค้าที่บ้านนะคะ
อือฮึ
นอกจากนี้นะคะอย่างเช่นพอเวลาเราเจ็บป่วยนอนอยู่บนเตียงไม่รู้จะทำยังไงบ้านก็อาจจะสกปรกมีคนไปทำความสะอาดบ้านให้ด้วยนะคะ
โอ้โฮ
ลูกยังเล็กไม่มีใครสอนหนังสือก็มีคนไปสอนหนังสือให้นะคะ
อืม
แล้วก็จะไปหาหมอไม่มีรถเรียกรถแท็กซี่ลำบากก็มีรถรับไปส่งไปหาหมอแล้วก็รับกลับนะคะ
ค่ะ
มีการบริการมากมายในส่วนของตัว FWD Care เพราะว่าเราเอาลูกค้าเป็นจุดศูนย์กลางเราดูว่าเมื่อลูกค้าเจ็บป่วยลูกค้าประสบปัญหา
ค่ะ
อะไรบ้างที่มันเกิดขึ้นได้ใน scenario หรือว่าในมุมมองต่างๆเราก็เอาตรงนั้นไปทำเป็นบริการเพื่อให้เขาคลายกังวลให้เขายังรู้ว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวค่ะ
อย่างนี้ต้องบอกว่า recover กันจริงๆ
ใช่ต้องบอกว่าแล้ว
ใช่ไหมคะ
พี่ต้อยบริการฟรีนะไม่ได้เสียค่าใช้จ่าย
เออ เอ้ยกำลังจะถามอยู่พอดีว่าต้องจ่ายเงินเพิ่มหรือเปล่า
ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายเพราะว่าเรามองว่าลูกค้าคือคนสำคัญของเรา
เออ ค่ะ เข้าไปใช้บริการขอใช้บริการ FWD Cover Care นี่ยังไงกันล่ะคะ
ต้องบอกว่าง่ายมากพี่ต้อยคืออย่างนี้จุดของมันก็คือลูกค้าต้องมีการเคลมเราถึงจะทราบว่าลูกค้ามีการเคลมถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเมื่อลูกค้าทำเรื่องยื่นเคลมเข้ามายังบริษัทจะมีเจ้าหน้าที่ให้บริการเนี่ยโทรหาลูกค้าบอกว่าเรามีบริการตรงนี้ลูกค้าสนใจที่จะรับบริการนี้ไหมนะคะจะใช้บริการนี้ไหมลูกค้าสนใจสมัครกับเจ้าหน้าที่นั้นเลยหลังจากนั้นนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่พยาบาลที่เอแจ้งโทรไปหาลูกค้าแล้วก็อธิบายรายละเอียดให้มากขึ้นจะมีเจ้าหน้าที่คอนแทคให้อยู่ตลอดเวลาเอต้องบอกว่าง่ายมากคือลูกค้าแทบจะไม่ต้องร้องขอเข้ามาเราก็จะเป็นลักษณะของ
อาค่ะ
proactive ค่ะเข้าหาลูกค้าก่อนเพราะว่าเราคิดว่าในเวลานั้นเนี่ยบางทีลูกค้าก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าตัวเองต้องทำอย่างไรต้องการอะไรแล้วเจ้าหน้าที่ที่เราคัดมาทุกคนในการให้บริการก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้ความสามารถบริการอันนี้มันเป็น value added service ลูกค้าไม่ได้จ่ายเงินมาเพื่อที่จะซื้อบริการนี้มันเป็นเขาเรียกว่า beyond expectation ของลูกค้าคือเหนือความคาดหมายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาฝ่ายขายที่จะสามารถที่จะเอาจุดนี้ไปเป็นจุดแตกต่างที่เสริมเข้าไปในผลิตภัณฑ์
ค่ะ
บอกพี่ต้อยจริงๆอย่างผลิตภัณฑ์พวกโรคร้ายแรงอ่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะซื้อผ่านช่องทางดิจิตอลหรือซื้อผ่านช่องทางตัวแทนอย่างคราวที่แล้วเอมาพูด CI Future ใช่ปะ
ใช่ๆ
เบี้ยมันไม่เท่าไหร่เองถูกไหมพี่ต้อย
ใช่ๆ
สมมติทุนล้านหนึ่งเบี้ยเป็นหลักพันนิดเดียวเองอย่างเงี้ยแต่ว่าได้บริการนี้ด้วยนะ
อา
ใช่เพราะว่าเขาอยู่เป็นเรื่องโรคร้ายแรงไง โรคร้ายแรงแล้วทุนเกิน
อ๋อ
300,000 ขึ้นไปก็ได้บริการนี้เลยคือเอรู้สึกเราไม่ได้คัดเอต้องบอกว่าเราไม่ได้คัดลูกค้าหรือให้บริการลูกค้า ผ่านเบี้ยประกันภัย ว่าจ่ายเบี้ยเท่านี้เท่านี้เท่านี้อย่างนี้นะคะแต่เราให้บริการลูกค้าที่ trigger หรือว่าจุดที่ลูกค้าต้องเผชิญกับความยากลำบากหรือสิ่งที่ลูกค้าจะต้องพบเจออุปสรรค มากกว่าที่จะมาดูว่าคนนี้เป็นลูกค้าจ่ายเบี้ยสูงคนนี้เป็นลูกค้าจ่ายเบี้ยกลางหรือจ่ายเบี้ยต่ำเพราะฉะนั้นอันนี้ สามารถใช้ได้กับทุกๆคนแม้ว่าจะเบี้ยเท่าไหร่ก็ตามแต่ว่าขอให้มีการเคลมแค่3อย่างนี้เท่านั้นเองค่ะ
ก็คราวนี้เรามาพูดคุยในฝั่งของช่องทางตัวแทนกันบ้างนะคะ
ครับพี่ต้อยครับ
ค่ะไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยลูกค้าเราหรือว่าในส่วนที่เราบริการไปแล้วเนี่ยเขาเคยเจอปัญหาเรื่องอะไรเกี่ยวกับการบริการบ้างไหมคะ
ก็อย่างที่เมื่อกี้คุณเอได้พูดถึงนะครับว่า FD ของเราเนี่ย เราคิดถึงลูกค้าเป็นจุดศูนย์กลางหรือที่เราเรียกกันว่า customer led นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยตัวแทนเองซึ่งเปรียบเสมือนคู่ค้าของบริษัทเองเนี่ยก็เราก็ให้ความสำคัญกับคู่ค้าของเราหรือที่เราเรียกว่า
ค่ะ
agency led หรือ agent led นะครับซึ่งตัวต่างๆเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่บริษัทให้ความสำคัญมากๆก็เลยเป็นที่มาของบริการตัวนี้ครับก็เป็นบริการที่จะทำให้ลูกค้าของตัวแทนเนี่ยได้รับประโยชน์นะครับเป็นบริการที่นอกเหนือจากความคุ้มครองที่กรมธรรม์มีอยู่ให้มากขึ้นผมขออนุญาตแชร์จากประสบการณ์ตรงเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเองก็มีบุคคลในครอบครัวที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง
ค่ะดีค่ะ
เมื่อหนึ่งคนติดเตียงเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าได้รับผลกระทบแค่คนเดียว
ค่ะ
มันทำให้คนในบ้านทุกๆคนนะครับมีเรียกว่าไลฟ์สไตล์ที่ต้องเปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เรื่องของการดูแลผู้ป่วย
ค่ะ
เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนที่นอนหรือแม้กระทั่งพาไปหาหมอ
ค่ะ
รวมไปถึงถ้าบางอย่างก็มีเรื่องของการเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายด้วยซึ่ง FWD Care เนี่ยถูกค้นคิดขึ้นมานะครับเพื่อที่จะดูแลให้ผู้ประสบปัญหาต่างๆเหล่านี้ให้ผ่านพ้นช่วงวิกฤตไปได้ครับมันเป็นบริการที่มาตามมาหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันไม่จะเป็นเรื่องของการอย่างที่คุณเอเรียนนะครับตั้งแต่เสียชีวิตนะครับหรือเรียกว่าเป็นโรคร้ายแรง
ค่ะ ค่ะ
รวมไปถึงทุพพลภาพซึ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่นำมาซึ่งความสูญเสียจะสูญเสียมากสูญเสียน้อยตัวนี้เนี่ยมันทำให้ผู้ประสบภัยนะครับหรือว่ารวมไปถึงลูกค้ารวมไปถึงครอบครัวของลูกค้าเนี่ยจะได้รับเรียกว่าผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ครับ จะนอกเหนือจากผลประโยชน์ตามกรมธรรม์ที่เรามีอยู่ในแบบต่างๆนะครับ FWD Care เนี่ยก็เรียกว่าเป็นบริการเสริมที่ออกมาเรียกว่าเติมจุดแข็ง ของสินค้าและบริการเสริมมากๆเลยครับเพราะว่าเป็นบริการที่เราเรียกว่าไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนนะครับแล้วก็ตัวแทนก็สามารถที่จะนำจุดต่างๆเหล่านี้เนี่ยบริการที่เราสร้างความห่วงใยให้กับลูกค้าเนี่ยไปพูดคุยกับลูกค้าแล้วก็แสดงถึงความห่วงใยที่ FWD มีต่อคนไทยและผู้เอาประกันทุกคนได้ครับ
ก็ถือว่าเป็นจุดแข็งการสร้างจุดแข็งและจุดขายให้ชัดเจนได้มากยิ่งขึ้นในช่วงตลาด
ใช่ครับใช่ครับ
ประกันสุขภาพกำลังมาด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ค่ะเราพูดคุยกันมาอย่างออกอรรถรสทีเดียวนะคะว่าเราได้ประโยชน์จากการนำเสนอผลิตภัณฑ์และก็บริการของ FWD แล้วก็ในส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือฝ่ายตัวแทนเราจะขับเคลื่อนกันยังไงวันนี้เราคงพูดคุยกันเท่านี้ก่อนโอกาสหน้าเรามาพบกันใหม่ค่ะ